สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม สวัสดีอาจารย์เก๋ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย วันนี้ได้นั่งรถอาจารย์เก๋ครับผม
ตาจะไหล
รถแรงประจำทีมครับผม
โอ้ยว่าไป
โอ้ย รถแรงประจำทีมครับ ดูสภาพภายในก่อนครับผม สุดยอดครับดูครับ นี่ครับมีหมดเลยครับ น้ำอันนี้ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ครับ เอาช่องแอร์เป่าครับผม สบายครับ
จะทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวไก่ไม่ออก
พี่เก๋ยังโสดครับผมยังโสดครับ
ว่าไป
FC ท่านไหนสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม ระวังพี่ ระวังต้นยูคาพี่ <laughs> กล้องอาจจะสั่นหน่อยหนึ่งครับผม ไอ้กำลังเดินทางเข้าบ่อครับ
รถโชคไม่ดี รถไม่มีโชค
อันนี้ เตรียมพร้อมไว้เสมอครับผม ยางรองคอครับผม เตรียมพร้อมอันนี้ก็เรียกว่าพวกยางรองคอครับ ยางในยางรองคอครับ ร้านไม่ได้แอมครับ พี่เก๋เตรียมพร้อมไว้หมดครับผม ทุกสถานการณ์อู้ ทำไม โยกสั่นสนั่นหวั่นไหวอย่างนี้ครับ นิ่มมากเลยครับรถคันนี้ ไม่มีหลุมครับผม ดูครับไม่มีหลุมครับผม อันนี้ไม่ได้เปิดโหมดกันสั่นนะครับผมไม่ได้เปิดนะครับ ดูครับว่าสั่นขนาดไหนครับ สุดยอดครับสะเทือนจุกตับหมดเลย
ใส่ไหล
พี่เก๋วันนี้ได้กี่เที่ยวครับผม สัมภาษณ์นะครับ
สองเที่ยวครับ
สองเที่ยว เอ้ยจริงเหรอ
เที่ยวไปกับเที่ยวกลับ
เที่ยวไปกับเที่ยวกลับสองเที่ยว โอ้โห จานเก๋ครับจานเก๋ ข้างบนนี้กันร้อนครับกันร้อนนี่กันร้อน
โอ้โห
กันร้อน อันนี้หาซื้อได้ที่ตามร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ กันร้อนนี้ นี่หมดครับผมร้านอุปกรณ์เครื่องเสียง
ตาจะไหล
เครื่องเขียนครับผม เดินทางครับเดินทางไปบ่อ วันอากาศก็ครึ้มๆหน่อยครับผม เหมือนจะฝนครับ เห็นแต่สภาพอย่างนี้แอร์เย็นนะครับ เข้ามาข้างในเนี่ยหูเย็นเจี๊ยบเลย แอร์ครับผม
เย็นจนใจหายวะ
นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ารถคันไหนเสียก็มาเอาเครื่องมือได้นะครับ อยู่ในถุงปุ๋ยครับผม รถพี่เก๋มีหมดครับ เครื่องมือ อาจจะเป็นพวกครีมประแจเครื่องมือครับ ถ้ารถเสียก็ ขึ้นมาได้ครับคันนี้ สบายสบายครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาประมาณสัก จะ5 โมงแล้วครับ จะ5 โมงเย็นแล้ว ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับผมตัดแล้ว ประมาณ 4:20 ถึงบ่อ เดินทางครับเดินทาง ทีมงานรถขุดสายซิ่ง โอ้ นิ่มมากเลยครับผมเด็ดโดดดึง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 เลยครับ โอ้ ยอด ก็ ขออนุญาตพี่เก๋ถ่ายทำหน่อยครับผม
จะไหล
ถ่ายทำหน่อยครับ ทีมงานรถขุดสายซิ่งครับผม ถ่ายทำการแสดงครับ
สองคัน สองคัน
เดินทางครับเดินทาง ระยะเดินทาง จากถนนดำมาที่บ่อ ใช้เวลาเดินทางประมาณ5 นาทีนะครับ เดินทางมาครับจากถนนดำครับเข้ามาที่บ่อครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรครับ ตัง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 ครับผม ใกล้จะถึงบ่อแล้วครับผม ทำไมพี่เก๋ไม่ไปทางนี้
เดี๋ยวไปทันกลัวเหยียบตอ
อ๋อเอาตอออกแล้ว นี่ครับ จะมีสันๆบ้างครับผม
เป็นกอง
เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวลงบ่อแล้ว ช่วงนี้เป็นเวลาใกล้จะเลิกงานแล้วครับ อู้เอาจะสั่นๆหน่อยหนึ่งครับผม สะเทือนเรือนลั่นครับตับ
ถึงด้วยกันสั่นสาย
ใครดูคลิปนี้ก็อาจจะเวียนหัวสักนิดหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถึงแล้ว ครับพี่เก๋เดี๋ยว ขออนุญาตลงก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ให้คลิปครับผมบนรถครับผม
ขอบคุณครับ
ไปครับ ลงไปดูครับผม ทีมงานครับผม อันนี้ ร็อกกี้ครับผมอันนี้ ร็อกไม่มีวันตาย อดีตเคยหล่ออดีตเคยแรงครับผม ขอยืมคำชาติเจริญทรัพย์มาใช้หน่อย ร็อกกี้ ดาวรุ่งอานประโคนณบ้านแสลงโทน เซฟครับผม เอาเป็นยังไงครับผมพี่เสพ ฝนจะ
ร้อนมากเลย
ร้อนหรือเย็นครับผม
ยอดเลย
วันนี้ทำเอไหมครับ
ทำ
วันนี้ทำเอครับผม
โอ้
อากาศร้อนครับวันนี้
มันหายไปซื่อๆน่ะ
หายไปไหนครับผม
มันหายไปเลยแบบปุ๊บเลยหายเลย
หายเลยไม่เย็นเลย
ไม่เลย
โอ้โห
ไปนานเลย โดด มือตักโม้เนาะ ลองโม้ยางแรงไม่ตีบ
อ๋
วัดยังคือรวยวัดอ่ะแอร์เป็นเชี่ยตีบ
อ
หยับ
ทีมงานครับ บรรยากาศ ช่วงจะเลิกงานครับ ตรงนี้ก็น่าจะตัดแล้วครับผม
โชว์
น่าจะตัดแล้วช่วงนี้ เป็นเวลาเย็นเลิกงานแล้วครับ
โอ้ยพี่ทิศ พอเลย แยกจัดเลยพอเลย
เดี๋ยวรถ เสียครับรถเสียแสบครับ
ได้นะ
จัดเลยครับจัดเลยครับ นี่ครับผม นี่ จัดไปเลยครับ แต่ว่าใส่ตามราคาพิเศษบ้างงั้นครับผม
ไอ้ตะเกาแรง
อันนี้วิ่งงาน ระยะทางประมาณ300 เมตรครับผม ครับช่วยฝากกดติดตามมาด้วยครับผม กดไลค์สักนิดหนึ่งก็ยังดีครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับผม กดติดตามทางช่อง YouTube รถขุดสายซิ่งให้หน่อยครับผม หรือไม่ก็กดไลค์ให้สักนิดก็ยังดีครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม